แล้วพ่อเครียดให้แม่ บอกไม่ขายปุ๊บใส่กระเป๋าเราหมด <laughs> สวัสดีค่ะ พี่ๆทุกคนนะคะ เนื่องจากวันนี้นะคะ เราก็ไม่มีอะไรค่ะ แค่ไปซื้อ ต้นพริกลูกพริกมาไว้ปลูกนะคะ ตรงนี้นะคะ พื้นที่นี่ฝั่งนี้นะคะ ว่าจีปลูกเนาะ ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงนะคะ ไปซื้อมด 3,720 บาท เพราะว่าแค่เฉพาะลูกพริกนี่ มดประมาณ 3,600 ค่ะ เพราะว่า ถาดละ เท่าไรถาดละ90 บาทนะคะซื้อมา40 ถาดค่ะวิร้อน ขออนุญาตแกะพันลูกพริกนะคะ ก่อนที่มันจะเฉากว่านี้นะคะ <laughs> อันนี้ก็โอ้ มันไอ้นี่เด้อนี่ แม่บอกว่าแม่จีมาแกะถุงเองนะคะ จนตอนเวลาตอนนี้ผ่านไป จนที่5 โมงเย็นแล้วนะคะเขาก็ยังไม่มาแกะนะคะโอ้ยทุกคนดู มันออกจากไอ้นี่เด้อนี่ ออกจากหลุมนี่ ว้ายเฮ็ดจังใดดีล่ะพี่น้อง <laughs> นี่แหละค่ะ อยู่ดีๆหลังจากที่เรา ปีนี้ทำนาปังแค่แปลงเดียวนะคะ ก็เลย วางหลายค่ะ ก็เลยทำ สวนพริกโตนะคะ ลองปลูกพริกโตจักไร่หนึ่งนี่แหละค่ะไม่เยอะดอก แต่ตอนนี้ปัจจุบันนี้ปลูกมัน ปลูกพริกปลูกอ้อยปลูกข้าวโพด ไม่รู้แหละอันไหนทำแล้วมันรวยก็ทำเลยค่ะ แต่ตอนนี้มันยังไม่รวยมันรวยดี <laughs> ใช่ไหมเจ๊ อ้าวเจ๊หายได้ยินเสียงมันเจ๊มา อันนี้นะคะ ไม่รู้ว่าพันธุ์พริกอะไรวะ พันธุ์พริกอันนี้ชื่อว่าอะไรวะ X X Red Red อะไรนี่แหละ น่าก็จำไม่ได้นะคะ ไปซื้อก็แม่อยู่แต่ว่าก็ลืมนะคะ เป็นคนสมองปลาทอง ยกเว้นเรื่องเงินเรื่องทองนะคะ ไม่เคยลืม จบข่าว
พริกแดงพริกแดงหรือพริกเขียว
เฮ้ยอันนี้มาจากไหนอะ เอา ก่อนที่มันจะเป็นพริกแดง มันก็เป็นพริกเขียวมาก่อน
เอาเหรอ
จ้า
อ๋อ เอามันไม่ใช่คนละสายพันธุ์เหรอ
ผู้จัดกา
เอาไม่เคยปลูกไง
ร มันเป็นพันธุ์เดียวกันลูก
เอาแล้วพริกที่มันเป็นสีเขียวสีแดงเหรอ
มันเป็นพันธุ์เดียวกันเพียงแค่ว่าบางทีอ่ะ
เหรอ
เขาเก็บ เขาเรียกอะไรเขาอยากเก็บพริกเขียวขายเขาก็เก็บพริกเขียวขาย
อ๋อ
ล่าสุดทุกคนผู้จัดการหนู25 ปีค่ะ
เอามันไม่ใช่พันธุ์ไม่ใช่คนละพันธุ์เหรออย่าบูบี้ฉันสิฉันมือใหม่ไงในการทำอ่ะ
ไม่รู้ ซื้อมา2,000ไม่มั่นใจว่าพันอะไรก็อะไรนี่แหละ แต่ที่นี่เขาบอกว่าอีกอันหนึ่งมันดีมันดกกว่า ก็เลยจัดการมา2,000ค่ะ นู่นนะคะ คุณแม่นั่นก็ ไปถอดปลั๊กออกก่อนเพราะว่า ล้อม รั้วไฟฟ้าให้กับเด็กๆในคอกค่ะ เพราะว่าถึงเวลาเข้าคอกแล้วก็เลยต้องไปถอดนะคะ แล้วแม่ก็เดินสายน้ำยศเองนะคะ เพราะว่าวันนี้ พ่อไปอัดฟางค่ะ นี่แหละแกเอ้ยหมดจากฤดูการเก็บเกี่ยวก็มาทำแบบนี้นะคะ ถามว่าเงินไปไหนหมดก็ใช่หนี้นะคะแกเอ้ยเพราะว่าเรามีหนี้นะคะ ถ้าเกิดไม่มีหนี้ก็คงอีสบายไปนานแล้วนะคะ ดูว่า <laughs> ลูกแกพิษอะยะพิษใช่ไหมเนี่ย มันถึงได้เป็นแบบนี้เนี่ย แต่ตอนปลูกน่าจะปลูกง่ายพอสมควรนะนี่ แต่ถ้าเกิดปลูกวันนี้พรุ่งนี้อ่ะพอดี โอเคค่ะ แม่
จ้ะ
รู้ไหมวันนี้น่ะหนูส่งแม่ไปซื้อ ลูกพริกมาแล้วเนาะหนูอ่ะก็วิ่งไปรับพ่อแล้วพ่อเครียดให้แม่ บอกไม่ฟังเลยบอกไม่ฟัง แทนที่จะเตรียมก่อนแล้วแม่กับพ่อก็บอกว่า นี่นะจะไปดูแค่ที่ไร่เดียวนะปลูกมันเป็นร้อยกว่าไร่ดูแค่เดียวนี่ป้านี่พ่อว่าอย่างงี้นี่
ป้านี่คนหนึ่งควายก็เลี้ยงกับโพดก็ดูยังจะมาปลูกพริกอีกจะให้ไปดูที่จะเป็นร้อยไร่ได้อยู่ตอนเช้าขี่รถไปชาก็ได้อยู่แต่จะให้ไปทำน่ะมันไม่ได้
เห็นไหมนี่แหละสาเหตุที่ต้องเอาลูกเขยมาไหว้ให้ช่วยกันบริหาร
ใช่
แล้วคือหนูไม่ได้ก็เอาเงินทางแฟนนะคะเพราะว่าปัจจุบันนี้ เราก็
หา
หากินเองค่ะ เลี้ยงตัวเองค่ะ กับก็แม่กิน
ปลูกพริกกินเองค่ะปลูกพริกกินเองค่ะ
ที่นี่ก็เลย ที่นี่งานสวนต่อไปนี้แม่บอกว่างานสวนเกี่ยวกับพวกแบบผักแม่บอกว่าอยากปลูกอยากรับผิดชอบเองแล้วก็เด็กๆในคอก18ตัวนี่มีแต่ตัวเมียตัวผู้อยู่ตัวเดียวแกว่าแกจะเลี้ยงควายไปด้วยแล้วก็จะดูผักสวนครัวไปด้วย
ไปจะรับผิดชอบ ทำสวนผักไปด้วย ปลูกผักขาย
ส่วน สวนมันสวนอ้อยจะยกให้เป็นหน้าที่ลูกสาวก็ลูกเขยแล้วก็คุณสามีของท่านแม่นะคะ
ที่ลูกสาว ก็พ่อ
แต่ที่แน่ๆ <laughs> ขายปุ๊บใส่กระเป๋าเราหมด <laughs>
แล้วเงินสวนนั่นนี่ล่ะเงินสวนในของแม่เลยใช่ไหม
แม่ได้รายวันนะจ๊ะ
เออ
แรงมากเราได้รายปี ฮักแล้วเป็นความสุขที่ได้ทำกำไรไม่มี <laughs> นี่นะจ้า
วันนี้ปลูกพริก
ทุกคนดูบรรยากาศยามเย็นบ้านเรานะคะ ดูแบบจากทางนี้ไปนู่นเนาะตะวันกำลังตกดินนะคะ ตรงคอกควายบรรยากาศดีมากๆเลย ต่อไปอ่ะ ที่แรกอ่ะนั่งว่าจะปลูกทุเรียนแต่ที่เนี่ยทุเรียนอ่ะรอชื่อ เพราะว่า เขาเรียกอะไรนะหน้าเอาชื่อไปขอทุเรียนไห่นะคะ ที่แรกว่าจะซื้อแต่ว่าที่นี่แล้วเสร็จแล้วที่เนี่ยก็เลยว่าจะได้ลูกไก่นะคะ เดี๋ยวรอ
ไก่ทำลาบไก่กินไข่อีก
ใช่เดี๋ยวรอก่อนเพราะว่า
โอ้
มันก็ต้องไปทีละนิดทีละนิดที่อย่างนางบอกนะคะ นี่แล้วก็จีเอาเขาเรียกอะไรนะไก่มาเลี้ยง แล้วที่นี่ก็จีทำเป็นแบบสวนผักแบบสวยๆเผื่อพี่ๆ FC อยากมาเที่ยวสวนนะคะ ก็จะได้ให้มาเนาะใช่ไหมคะเจเจส่วนแล้วก็ศาลานะคะศาลาก็อาจจะทำกระท่อมน้อยๆไว้ให้พักนะคะ เวลามาเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็ขอเวลาทำก่อนเพราะว่างบประมาณไม่มีนะคะ แล้วมีพี่ๆหลายคนนะคะ บอกว่า ผู้จัดการจับให้หน่อยนะคะ บอกว่าอัน ทำคลิปได้เงินเยอะนะคะหนูอยากจะบอกเลยค่ะว่าที่ช่องอื่นอาจจะได้เยอะแต่สำหรับช่องนางมันได้เยอะนะคะ ที่ปัจจุบันที่มีเงินณตอนนี้นะคะ นาง ทำสวนกับแม่เนาะก็เลยมีเงินจาก <laughs> แค่นั้นเลยจ้ะอาจจะไม่ได้มากแต่อาจจะไม่มากแล้วก็อาจจะไม่ได้น้อยนะคะ แค่นั้นเลยจ้า บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาปลูก พริกนะคะเดี๋ยวจะถ่ายให้พี่ๆดูนะคะ เพราะว่า อันนี้ก็เป็นปลูกพริกครั้งที่เท่าไรแล้วเจ๊
แม่เลิกปลูกตั้งนานแล้ว
แม่เลิกปลูกประมาณ10 ปีแล้วก็เลยจะกลับมาปลูกหนึ่งไร่นะคะ พอที่ขายแถวบ้านเนาะแต่มีพี่ๆคนไหนอยากให้ปลูกผักตัวไหนนะคะ ในสวนก็สามารถบอกเม่นได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะจัดให้นะคะ เพราะว่าเราจะทำฝั่งนี้ให้เป็นแบบพื้นที่สีเขียวสวยๆไปเลยจ้า บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมบอกนะคะเราก็จะต้องทำเป็นแบบอย่าลืมผักกาดกับผักบุ้งซึ่งเผื่อวันไหนวันหนึ่งพี่ๆ FC มาบ้านเนาะแล้วอาจจะซื้อเนื้อย่างมาตั้งกินแล้วก็เก็บผักสวนครัวเราค่ะ
ไม่อยาก
ไม่ได้กล้าอะไรเลยจ้ากินเนื้อย่างนี่ชีวิตนี่เนี่ยขาดเนื้อย่างไม่ได้ <laughs> บ๊ายบายค่ะ